สวัสดีค่ะ Supanaree สตอรี่นะคะ วันนี้เฟิร์นจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับที่เฟิร์นไปวิ่ง อย่างที่ล่าสุดใช่ไหมที่เราไปวิ่งที่สวนรถไฟแล้วเฟิร์นวิ่งไปประมาณ เจ็ดสิบ โลนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราได้มีโอกาสไปแก้มือใหม่นะคะสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สวนผึ้งร้อยนะคะ ครั้งนี้เฟิร์นก็จบ หนึ่งร้อย แล้วเป็น หนึ่งร้อย ครั้งแรก เป็น หนึ่งร้อย ถนนครั้งแรกที่บอกได้เลยว่า ไม่หมูเลยทีเดียว ที่เฟิร์นลงก็คือเป็นบุฟเฟ่นะคะ วิ่ง สามโมงถึง สามโมงอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดี เขาก็จะมีทั้งหมด สี่ route ให้เราวิ่งนะคะ แต่ละ route ก็จะเป็นเส้นทางที่ ต่างกันไป สี่ route นะคะ ก็จะเป็นเส้นทาง สิบแปด โล แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด โล ต่อด้วย ยี่สิบหก โล แล้วก็ไปจบ route สุดท้ายที่ สามสิบหก โลนะคะ รวมกันทั้งหมดก็จะได้ หนึ่งร้อยเก้า โลประมาณนั้นพอดี เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ขับรถตั้งแต่กรุงเทพไปสวนผึ้งกันตอนเช้า เสร็จแล้วเราก็ถึงก็เข้าที่พัก โรงแรมที่เฟิร์นนอนก็คือโรงแรมภูผาผึ้งรีสอร์ทนะ ที่จัดงานเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นเลย สะดวกมากๆ คือข้างล่างเนี่ยเป็นที่วิ่ง ข้างบนขึ้นไปชั้นหนึ่งก็คือห้องนอนเราเลย ก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเราก็ไปเข้าเต็นท์กันค่ะ
Top ร้อย top ร้อยแต่ top ร้อยต้องวิ่งให้ครบร้อยเก้านะถึงจะได้
ต้องครบนะพี่
ใช่ ถ้าไม่ได้นี่ถ้าถ้าได้แค่เจ็ดสิบเอ็ดก็ได้เหรียญอีกแบบได้เหรียญแบบนี้ไป
อ๋อถ้าเจ็ดอ๋อ
เนี่ย มีเจ็ดสิบเอ็ดแปดสิบสามร้อยเก้าแต่ถ้าไม่ถึงนี้ก็จะได้แค่เสื้อ
อ๋อ
ไม่ไอ้นี่คือต้องครบร้อย
ต้องครบร้อยแล้วก็ต้องติดหนึ่งในร้อย
ต้องครบต้องครบต้องครบ อืม
อันนี้ก็คือขั้นต่ำเจ็ดสิบเอ็ดโล
ก็คือครบร้อย
อันนี้ finisher top ร้อยสิบแปดกิโลกับสี่สิบห้ากิโล
อันนี้มีให้ทุกคน ถ้าสี่สองก็ต้องจบสี่สองถ้า à la carte เนี่ยก็มีขั้นต่ำมีสิบแปดกับสี่ห้า
เลข bib อะไรวะ
เดี๋ยวรับ ขอบคุณค่ะ
ลุงแกมีรถแห่แล้วนะ เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ในสวนผึ้ง ไอ้รถที่ถือลำโพงมันหาเสียง
เนี่ย
โคตรชิว
ใส่ชาร์จเนี่ย
ธงกูหายซะ
นี่ธงเหรอ
ไปเข้าเต็นท์เสร็จแล้วก็เตรียมตัวเพื่อนๆก็มากัน เอ่อ เตรียมรองเท้ามาวิ่งหลายคู่อยู่ เพราะว่ากลัวว่าเท้าจะพองเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ก็มีรองเท้าทั้งเทรลทั้งถนนแล้วก็รองเท้าแตะ แล้วก็มีพวกอาหารการกินอะไรก็แวะซื้อของที่เซเว่นมาเสบียงพร้อม โปรตีนทุกอย่างก็คือแน่น เหลืออย่างเดียวคือวิ่ง บ่ายสามโมงก็คือเริ่มปล่อยตัวนะคะ ฮะ เอ้ย อากาศตอนปล่อยตัวก็คือฝนตกพรำๆ
ตัวบ่ายสามโมงจะต้องถูกติ๊ก bib นะครับ จะต้องถูกติ๊ก bib จาก staff ช่วยชี้ช่วยชี้จุดสตาร์ทให้ด้วยนะครับ
ใช่ไหม เรียบร้อย มีแขกมีแขกนั่งเป่าปีง
ขอเสียงตบมือให้ผู้ใหญ่บีด้วยครับ อันนี้เสียงจาก อันนี้เป็นแถวอะไรครับ
หอบแล้วตอนเนี้ย
วิ่งเร็วจังอะ
สองร้อยเมตรหอบแล้ว
ไปเลยค่ะ
สอสออ่ะจ๊ะ เป็นสอสอแล้วจ๊ะ
ร้อนอ่ะ เฮ้ยสีหน้าแดงขนาดนี้แล้วอ่ะ หน้าแดงสู้ๆค่ะ
น้องๆให้กำลังใจ น้องๆบอก bye bye ไปไกลๆสักที
อากาศร้อนมาก ร้อนมากถึงมากที่สุดคือวิ่งไปคือหน้าแดงเหือดเอาน้ำแข็งแบบใส่หัวใส่ตัวตลอดเวลาเพราะว่า เออด้วยสภาวะของอากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง save ตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็กินน้ำเยอะๆ
ออทิออทิกินน้ำ อ๋อมีกินข้าว แล้วกินเหล้าอ่ะ โอ้ได้
แล้ว
ขอบคุณมาก
ร้อยโลร้อยโล เดี๋ยวก็รู้รอดไม่รอด
หยุด
โหนี่ถ้าหนาวนี่แจ๋วเลยนะ
โอ้ขอให้หนาวเถอะ
ฮะ อากาศดีนี่แจ๋วเลยนะ
กูนี่ เตรียมตัวมันหนาวสุดๆใช่ไหมคะพี่
เอาเลยลูก ไหนทำอะไรหรอไหนขอดูสูตรดินี่คือสูตรอะไรจ๊ะ
หืม
สูตรอะไร <laughs> เอ้าใส่ให้ดูดิ ถ้าไม่ล่วงอะเก่งเอาดิ เอาดิ
อันไหนข้างหน้าวะเอาหน่อย
เอาดิ อันนี้สูตรลับนะแต่ผมห้ามบอกใครจะบอกให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
route แรกเราก็จะวิ่งไปในหมู่บ้านอ้อมหมู่บ้านเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่เดิมคือทุกๆจุดที่เราไปวิ่งเนี่ยทางก็จะกลับมาที่ ซี พี เดิมที่เราตั้งแคมป์ไว้เออก็คือที่โรงแรมภูผาพึ่งเราก็จะวนแล้วก็กลับมาที่เดิมวนแล้วก็กลับมาที่เดิมเส้นแรกผ่านไปชิลไม่เป็นไรสบายมากแต่ละเส้นทางเนี่ยเขาก็จะมี cut off ว่าเราจะต้องถึงภายในกี่โมงอย่างเช่น route ที่หนึ่งเนี่ย cut off ให้เวลาสี่ชั่วโมงเราจะต้องมาถึงก่อนหนึ่งทุ่มนะ cut off ที่สองเนี่ยให้เวลาสิบชั่วโมงเราต้องมาถึงก่อนกี่โมงเราก็ต้องคำนวณดูให้ดีเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไปไม่ทันนะคะ cut off แต่อันเขาก็จะมีเวลาให้ route ที่หนึ่งเรากลับมาแล้วเสร็จเรียบร้อยทันเวลามีบุฟเฟ่เหลือประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะก็ยังมีเวลาได้แบบแต่งตรงแต่งตัวนั่งกินคงกินข้าวกินข้าวมันไก่กินมาม่าอะไรอย่างเงี้ยติดติดกิน อะไรกินโปรตรงโปรตีนแล้วก็ไปต่อใน route ที่สอง route ที่สองนี่คือเป็นถนนยาวๆไปเลยค่ะก็คือยี่สิบเจ็ดโลตรงถนนยาวไปเลยเป็นเส้นทางจักรยานตรง ไปเรื่อยๆยาวมากยาวแบบว่าโอ้โห ทำไมยาวจังมันไม่ถึงสักทีฝนก็เริ่มตกอากาศก็คือเริ่มเย็นละฝนก็คือตกมาแรงมากจนต้องไปซื้อเสื้อกันฝนที่เซเว่นเปลี่ยนค่ะตอนแรกไม่คิดว่าจะฝนตกคือดูจากพยากรณ์อากาศแล้วเนี่ยมันไม่ได้คิดว่ามันจะตกเลยก็เลยไม่ได้เตรียมเอาเสื้อกันฝนมา
สับปะรดครับทุกคน
อีกไกลไหมครับยาว
หนักเลยครับ
หยุดแล้ว ไปถนนเลยครับกลับไปกิโล
สี่ สี่กว่าสี่กว่าเกือบห้า สับปะรดอะไรครับ
เอาเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
สรุปรองเท้าก็เลยเปียกไปด้วยทั้งตัวคือเปียกไปหมดเลย ทำให้เท้าพองในที่สุด สรุปก็เท้าพองอีกอยู่ดีนิ้วก้อยพองนิดนึงแต่ว่าไม่เยอะแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนรองเท้าพันเท้ากินข้าวแล้วก็เปลี่ยนชุดเพราะว่าตัวชื้นมากแล้วก็ออกไปใหม่ในรูทที่สามค่ะรูทที่สามเป็นเส้นทางที่มืดมากน่าจะประมาณห้าทุ่มจำเวลาไม่ได้แต่ว่าต้องกลับมาก่อนเจ็ดโมงมืดมากมืดแล้วก็แบบเปรี่ยวสุดๆอะถ้ามาคนเดียวนี่คือถ้าใครกลัวผีก็คือจบเลยถ้ามาคนเดียวน่าจะวิ่งไม่จบเพราะว่าเราเป็นคนกลัวผีถ้าไม่มี
เปรี้ยว
buddy มาวิ่งด้วยหรือว่าไม่มีเพื่อนเพื่อนมาวิ่งด้วยก็น่าจะหลอนอยู่เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันคนต่างคนเขาก็วิ่งที่ pace ไม่เหมือนกันแล้วก็คนเริ่มกระจายกันแล้ว route แรก route สองคนยังเยอะอยู่แต่ route สามนี่คือแบบ ค่อนข้างเหงาหงอย <laughs> นิดนึงก็มีความแบบว่ากลัวอยู่บ้าง route สามก็เริ่มสี่สิบกว่าๆตึง ด้วยและเท้าพองด้วยเพราะว่าเกิดจากที่เท้าเปียกน้ำใช่ไหมแล้วก็มีความแบบว่า <laughs> เจ็บ แล้วเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยืดยืดกันไปตลอดทางก็ค่อยๆไปก็เริ่มไม่ค่อยวิ่งแล้วก็เริ่มเป็นแบบว่าเดินเร็วสลับกับวิ่งบ้างตอน downhill เพราะว่าเส้นทางคือเป็นขึ้นขึ้นลงลงมีเนินเบาๆไปถึงจุด checkpoint น่าจะตีสองแล้ว
จริง มืดมาก
มีความแบบว่าเหนื่อยเหนื่อยสะสมแล้วก็หิวนิดนึง <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้กินอะไรเยอะไม่ค่อยได้แวะซื้ออะไรกินเยอะแล้วกินแค่ขนมแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับมากินที่ ซี พี นี่แหละก็ถึงตอนเกือบประมาณตีห้ากว่า ก็เลยคิดว่าโอ๊ยมันเหนียวเหนอะหนะมากเลยขึ้นไปอาบน้ำดีกว่าจะได้รู้สึกสดชื่น ขึ้นไปอาบน้ำแล้วรู้ป่าวว่าเหมือนเกิดใหม่ จริงๆมันเหมือนแบบ refresh ร่างกายขึ้นไปสระผมอาบน้ำเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ลงมาหอมชุยเป็นอีกคนนึงเลยก็คือไปสู้ต่ออีกยกหนึ่งเพราะว่าเราเหลืออันนึงสุดท้ายที่เราต้องไปก็คือเหลืออีกสามสิบหกโลใช่ไหมเราก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยเตรียมพร้อมทุกอย่างกินข้าวยืดขา เปลี่ยนถุงเท้าพันเท้าก็คือเตรียมพร้อมเพราะว่าตอนนี้เกือบจะเช้าแล้วแล้วเราต้องวิ่งถึงประมาณบ่ายสามมันก็ต้องเหนื่อยและร้อนมากๆแล้วรู้เลยว่าอากาศร้อนสุดๆแน่ๆสรุปแล้วอากาศดีเย็น เย็นเจี๊ยบอากาศเย็นสดชื่น เย็นได้ถึงกี่โมงอากาศเย็นได้ถึงเก้าโมง แต่หลังจากนั้นคือ โอ้โห ร้อนมากสุดๆอ่ะแล้วรูทหลังคือรูทที่แบบ เนินเยอะมากเนินซึมเยอะมาก
จากจมูกมามีคนเลี้ยงปะ อ๋อ โอ้สวยจัง
กินอะไรจ๊ะ
ขนมโดนัทมอย
หาอะไรกินข้างบนเสร็จแล้วก็เดินต่อไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหรียญ finisher ต้องวิ่งอย่างน้อยสาม route เจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะคะภายในให้ทัน cut off นั่นเองสามารถพิมพ์ชื่อแล้วก็พิมพ์อะไรลงในเสื้อได้ว่าแบบเราจบกิโลแล้วเฟิร์นจบที่ร้อยโลนะคะเพราะว่า buddy เฟิร์นเจ็บขาเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงในการที่จะไปต่อให้ถึงเส้นชัยอีกประมาณเก้าโลก็ไม่ได้ไปต่อนะคะแต่ว่าโอเคแหละที่ร้อยโลก็ถือว่าเราทำร้อยโลสำเร็จแล้วงานนี้ก็คือสนุกไม่เคยวิ่งถนนที่ไกลขนาดนี้มาก่อน เป็นเส้นทางที่เรียกว่า ไกล และยาวนาน มากๆแล้วก็ไม่ง่ายเลยไม่ใกล้เคียงคำว่าง่ายเลยตอนแรกที่เพื่อนชวนมาเพื่อนบอกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันแบบว่ามันไปได้เรื่อยๆแล้วมันก็ เชื่อสิว่าทำได้อะไรเงี้ยมันง่ายมัน แต่พอมาถึงจริงๆแล้วมันไม่ไม่มี ตรงไหนใกล้เคียงคำว่าง่ายเลยไกลมากแล้วก็แบบด้วยความที่อ่อนล้าอ่อนเพลียแดดด้วยฝนด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ไม่ง่ายเลยแล้วกันบอกเลยว่าไม่ง่ายมีคนถามว่าวิ่งเทรลร้อยโลกับวิ่งถนนร้อยโลอันไหนง่ายกว่ากัน เออไม่มีอันไหนง่ายกว่ากันเลยยากหมดจริงๆ แต่ถ้าสำหรับเฟิร์นเฟิร์นว่าถนนยากกว่าเพราะว่าน่าจะใช้กล้ามเนื้อชุดเดียวไปซ้ำๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดตลอดทำให้เราเกิดการเหนื่อยแล้วก็ แบบเจ็บขาเจ็บเท้าอะไรอย่างเงี้ยขอตอบว่ามันยากทั้งสองอันเลยแล้วกัน <laughs> ไม่มีอะไรง่ายแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราฝึกหรือว่าเราซ้อมอะไรเงี้ยก็ก็จะง่ายขึ้นไปร้อยโลแบบนี้ทำยังไงบ้างต้องซ้อมยังไงบ้างถ้าสำหรับเฟิร์นเฟิร์นไม่มีตารางซ้อมที่มันแน่นอนเลยเฟิร์นแบบ เฟิร์นจะชอบลงงานวิ่งอยู่บ่อยๆชอบไปแบบเปลี่ยนบรรยากาศในการวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งที่นั่นวิ่งที่นี่อะไรเงี้ยก็อันนั้นก็ถือว่าเป็นการซ้อมของเฟิร์นไม่ได้มีการซ้อมเป็นแบบว่า week นี้ต้องเท่านี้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  weight บ้างนิดหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนทำได้ถ้าสมมติว่ามีความพยายามแล้วก็ตั้งใจเพราะว่าเฟิร์นก็เป็นมือใหม่โคตรๆที่ว่าไม่ได้วิ่งเก่งเลยร้อยที่สองของเฟิร์นเองซึ่ง เออเฟิร์นว่าถ้าเฟิร์นทำได้ทุกคนก็ทำได้แน่นอน ขอแค่มีความตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะทำมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับที่ตั้งใจไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้า สิบ สิบ โล ยี่สิบ โล หรือว่าไม่ว่าจะกี่โลขอให้ทุกคน สมอย่างใจนะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เฟิร์นมาตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงตบมือเสียงเชียร์หรือว่าอะไรทุกอย่าง จริงๆมันมีความหมายกับเฟิร์นมากๆ เฟิร์นพูดมาตลอดเลยว่ามันมีความหมายกับเฟิร์นมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ขอบคุณที่ทุกคน support มาตลอดนะคะ ขอบคุณสนามสวนผึ้งร้อยนะคะ ที่ชวนเฟิร์นไปวิ่ง แล้วเจอกันสนามหน้านะคะ จะเป็นสนามไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ